ดังชีวิตที่มืดมน ลอยอยู่กลางทะเล มีแต่ความทุกข์ตรมโถมใส เส้นฟางเล็กๆที่ลอยมา อาจจะเป็นความหวังยิ่งใหญ่ ช่วยประคองชีวิตให้มีหวัง ฟางเส้นนั้นคือหัวใจ ความห่วงใยซึ่งกัน ความผูกพันของไทยให้ไทย ไม่มีชาติเชื้อและชั้นชน มากันเราไว้ รวมใจ คนไทยเราพี่น้อง หนึ่งดวงใจของเรา อาจเป็นฟางเส้นน้อย
ดีใจครับ ดีใจแล้วก็ มันได้หลาย ๆ อย่างในโครงการนี้ครับ ได้มิตรภาพได้ความรู้
จาก
ได้การภาคปฏิบัติ ได้รู้จักเพื่อนต่างท้องถิ่น
ร้อยเป็นแพ
ได้รู้จัก
ลำใหญ
เพื่อนวงก่ว้าง ได้รู้พหุวัฒนธรรมว่าเป็นอย่างไง
ล่องลอยไปเป็นความหวังให้พึ่งพิง
ที่แม่แล้วก็เพื่อนในเวลาเดียวกันค่ะ
Mak jadi lah kau jadi mak, jadi ayah, jadi abang, jadi saat. Tak ada masa semua.
ใจ ของเรา อาจเป็นฟางเส้นน้อยแต่หากรวมใจนับร้อย มัดรวมเป็นดวงเดียว จากฟางเส้นน้อย รัดร้อยเป็นแพลำใหญ่ ล่องลอยไปเป็นความหวังให้พึ่งพิง ฟางเส้นนั้นคือหัวใจความห่วงใยซึ่งกัน
ต้องขอบคุณอัลเลาะห์มากๆนะคะที่ให้โอกาสมาได้สร้างผลบุญเนาะโดยการรับเด็กๆลูกๆของมามาดูแล และมาก็มีความสุขมาก ที่ได้รับลูกสาวที่น่ารักของมาทั้งสองคนมาดูแลรวมไปถึงลูกๆบ้านอื่นด้วยนะคะ ที่เราพูดคุยกันเด็กๆน่ารักทุกคนค่ะ ลูกๆเนี่ยเอาไปแบ่งปันนะคะ บอกต่อเพื่อนๆของหนู คนใกล้ตัวของหนู คนในครอบครัวของหนูเนาะให้เขาได้รู้ การอยู่ด้วยกันอย่างสันตินะคะ แล้วก็สุดท้ายขอให้ลูกๆของมะนะคะ ทั้งสองคนแล้วก็ลูกๆของบ้านอื่นด้วยเหมือนกันนะคะ ขอให้ลูกๆเป็นคนดีนะคะ จะได้เป็นอนาคตที่ดีของชาติค่ะ ขอบคุณโครงการนี้ค่ะ
ล่องลอยไปเป็นความหวังให้พึ่งพิง หนึ่งดวงใจของเรา อาจเป็นฟางเส้นน้อยแต่หากรวมใจ นับร้อย มัดรวมเป็นดวงเดียว จากฟางเส้นน้อย รัดร้อยเป็นแพลำใหญ่ ล่องลอยไปเป็นความหวังให้พึ่งพิง